สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มข้าวต้มปลาวาฬดิฉันนางสาวนภพัฒน์เครือพันธ์ค่ะ
กับผม Narongtorn Pernwong นะครับ ซึ่งเราสองคนเป็นตัวแทนจากกลุ่มข้าวต้มปลาวาฬโดยทั้งกลุ่มทั้ง 10 คนเนี่ยมี passion เดียวกันก็คือการทำอาหาร เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูการสัมภาษณ์ของเจ้าของร้านมีนาตามสั่ง ซึ่งถือว่าเป็นร้านลับที่อยู่ประตู3มนเรศวรของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่หนึ่งที่จะถามคุณป้ามีนาว่าประวัติชีวิตและผลงานที่ทางร้าน มีมาได้ยังไงครับ
ก็แรกๆเลยก็ขายอาหารอยู่กับแม่แล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีก็ได้เริ่มไปทำงานที่โรงงานแต่แล้วมันก็ไม่ใช่อาชีพที่เราชอบอะเนาะแล้วกลับมา เปิดร้านเหมือนเดิม
อืมครับแล้วก็อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทางร้านเลือกทำครับ
ก็ มีหลายๆอย่างลูกแล้วก็เด็กนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม แล้วก็แรงบันดาลใจของทางร้านมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เกิด อ่า
มันใช้เวลานานไหม
ไม่นาน
ไม่
ก็มีหนี้สินมั่ง
อืม
ที่ว่าต้องอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีน้องๆนักศึกษาอะไรเงี้ยที่แบบเปิดแล้วเออเห็นน้องมากินอะไรเงี้ยก็แบบ ก็น่าทำต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับครับแล้วก็ที่ร้านมีนานี่ใช้แรงบันดาลใจในการสร้างรายได้หรือสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นหรือสังคมยังไง
ใช่เมื่อก่อนประตูสามจะเงียบมาก พอป้ามาเปิดได้ที่นี่2 ปีกว่า ก็ประตูสามก็คึกคืนขึ้นแล้วก็ร้านขายของเล็กน้อยๆเขาก็เริ่มเปิดขึ้นอ่า
ครับ อืม ข้อต่อมาอะไรที่เป็นปัจจัยสนับสนุนหรือเป็นปัจจัยที่เป็นอุปสรรคในการใช้สร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต
ก็เป็นน้องๆนักศึกษาที่มากินข้าวที่ร้านก็กำลังใจที่ดีให้ป้าแล้วก็อุปสรรคก็น้องๆเหมือนกันแบบว่า
ครับ ครับ
ป้ารองรับได้ทีเยอะ ที่ร้านเนาะทีนี้อุปสรรคก็คือแบบ
อืม ครับ
มาทีโต๊ะหนึ่ง10 กว่าคนอะไรเงี้ยก็สั่งแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็เหนื่อยเพราะว่าโต๊ะที่นั่งรอต่อคิวจาก10
อืม
กว่าคนเนี้ยก็ต้องรอนานเพราะโต๊ะใหญ่เนี่ยเขากินไม่เหมือนกันละ
อืมครับ อืม
โต๊ะมาตามหลังมาก็ต้องรอนานแล้วก็จะบ่นว่าช้ากันอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือป้าก็ผัดคนเดียวเนาะ
ครับ
ก็จะใช้เวลาหน่อย
อืมโอเค คำถามต่อมาระยะเวลาอีก10ปีข้างหน้านี่ทางร้านมีนาจะใช้แรงบันดาลใจในการทำหรือพัฒนาไปในแนวทางไหน
อีก10 ปีป้าไม่รู้จะไหวไหมอ่ะหรือจะอาจจะให้ลูกทำต่ออือฮะ
10 อืม อืมครับ ก็คำถามต่อมาถ้าพวกผมหลังจากการสัมภาษณ์ในครั้งนี้คิดว่าจะทำอาหารสักอย่างหนึ่งขายเนี่ยที่ร้านมีการแนะนำหรือมีเห็นว่ามันมีความน่าสนใจยังไงบ้าง
ก็ได้ก็อยากได้สูตร
อืม
สูตรหมูทำหมูกรอบทำอะไรเงี้ยป้าก็ให้ได้
ครับ อืมก็
ป้าก็ให้ไปหลายคนแล้วเรื่องทำสูตรทำหมูกรอบนะ
อืมอ๋อ ก็คือเป็นไปได้ไหมที่ว่า มีโอกาสร่วมงานกัน
ก็ได้ค่ะถ้าอ่าฮะ
ได้ อืมโอเค เป็นไงกันบ้างครับ จากการที่พวกเราพาทุกคนไปดูการสัมภาษณ์จากเจ้าของร้านมีนาตามสั่ง เดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูการสรุปจากฝ่ายอินโฟกราฟิกนะครับ เขาจะสรุปสิ่งที่ได้รับจากการสัมภาษณ์ทั้ง 3 หัวข้อนะครับ ไปดูกันเลย
ในส่วนของอินโฟกราฟิกนะคะ ก็จะได้เป็นดังภาพค่ะ พวกเราก็ได้สรุปออกมาเป็น 3 หัวข้อใหญ่นะคะ ในหัวข้อแรกก็คือแรงบันดาลใจค่ะ แรงบันดาลใจของคุณป้าเจ้าของร้านนะคะ ก็คือเริ่มมาจากที่คุณป้าเคยขายอาหารกับคุณแม่ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นค่ะ ต่อมาก็ได้มาเปิดร้านของตัวเองเนื่องจากปัญหาหนี้สิน พอเปิดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้พบปัญหาของการต่อคิวงานของลูกค้าค่ะจึงอยากจะปรับปรุงโดยการให้ลูกสาวมาทำต่อในอีก 10 ปีข้างหน้าค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้จากชีวิต The Idol ค่ะ พวกเราก็ได้เรียนรู้ 3 ข้อหลักๆนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ ก็คือกล้าที่จะตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ไม่หนีปัญหาค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือเราได้เรียนรู้ว่าเราควรนำสิ่งที่ผิดพลาดนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ไอเดียจาก The Idol ที่นำไปใช้ในการทำ The Zero Project นะคะ พวกเราก็ได้ไอเดียเป็นการทำอาหารที่ได้รับคำแนะนำจากคุณป้า แล้วก็พร้อมทำวิดีโอวิธีการทำอาหารนั้นไปด้วยค่ะ
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์ และการสรุปสิ่งที่ได้รับจาก The Idol ของพวกเรา ซึ่งก็คือร้านมีนาตามสั่ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ